ตัวไหลไหมลุ้นตัวไหลทุกคนโอ้โหมาสองตัว ไม่เป็นไรนะ โอเคแล้วมา มาดู super mega win ฟาดที่หมื่นสามนะคะ ดอกเดียวจบ เออ โอเคค่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ก็สำหรับนี้เราอยู่ในหน้าเกม Mahjong Ways สองนะคะ ก็จะเป็นเกมทางค่าย PG นะคะ วันนี้พกทุนมา สี่พัน บาทก็ขอ bet ที่ หนึ่งร้อย บาทไปเลยนะ ก็ไม่ขอกด auto แล้วทุกคนปั่นเองนะวันนี้นะ ปั่นด้วยมืออาคมนะทุกคน มาดูกันว่าเขาจะมีกำไรหรือจะยังไงนะทุกคน <laughs> มืออาคมปั่นนะ ก็มาในค่าย PG เหมือนเดิมนะวันนี้ ก็ขอจัดไปเลยเห็นใต้คอมเมนต์บอก Mahjong เขาปังนะช่วงนี้นะ ก็มารับชมกันเลย วันนี้แอดมาในเวลา สิบห้านาฬิกานะทุกคนนะ บ่ายสามนะ จัดไป ไม่มีไหลเลย ลุ้นโบนัสเฉย โอ้โห น่าเสียดายนะ ลงสองตัว ลงสอง โอ้โห มาสองตัวอีกแล้ว มันล่อให้อยากจริงๆนะ ล่อให้อยากจริงๆ มาไหมอืม โบนัสลงทุกรอบเลยนะ แต่ลงครั้งละตัวสอง โอ้โห มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาสอง ลุ้นเฉย ลุ้นเฉย โอ้โห มาบ่อยนะ มาอีกแล้ว ลงทุกรอบ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เอทำมาเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมมีต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้คำแนะนำจากผู้ใหญ่นะคะ มาดิ มาดิ มีตัวไหลเปล่า โอ้โห โผล่ด้านบนอีกแล้วนะ โบนัสมาโคตรบ่อยอะแต่ไม่เข้า หัวร้อนแล้วนะ เหลือพันสามนะทุกคน ไม่มีท่าทีจะเข้าเลยนะ มา สองร้อยสี่สิบ โอ้โห ตอนนี้หัวร้อนนะ เหลือเงินพันกว่าบาทนะทุกคน ว่าวมันว่าวไปหลายไม้มากนะ กว่ามันจะมากลับมาได้นะทุกคน โอ้โห สิบไม้สุดท้าย โอ้ใจเต้นตุบๆเลยว่าตอนนี้ เจ็ดไม้สุดท้ายทุกคน ห้าไม้สุดท้าย อืม มาหน่อย มาสักหน่อยก็ยังดี ห้าไม้สุดท้าย ขอเธอโบนัสรอบนี้ขอเธอ สวยไหลๆไปเลยลูก ไหลไปเลย สวย ขอเธอโบนัสรอบนี้ โอ้โห โผล่แล้ว ลงแล้วเรียบร้อยนะคะโบนัส เกือบได้สี่ตัวนะคะ โบนัสเกือบได้สี่ตัวนะ เหลือเงินไม่ถึงสี่ร้อยนะจ๊ะ สุดท้ายโบนัสก็เข้านะทุกคนนะ ก็ถือว่าบุญของเราไปนะวันนี้ ช่วงบ่ายๆนะ บ่ายสามนะ โห เกือบลงอีกไหมล่ะ เกือบลงอีกไหมล่ะ มาล่อกันบ่อยขนาดนี้ เกือบลงไหมล่ะ
五条，二条，
สวยดอกนี้พันเก้า สวยงาม มีตัวไหลไหมเท่าไหร่ big win อยู่ที่สามพันนะไม้เดียวฟาดมาสามพันตอนนี้เราได้ทุนแล้วนะไม้ต่อไปกำไรเราเลย แรกๆไม่ดีนะแรกๆมาไม่ดีนะสุดท้ายก็เข้าให้นะทุกคนนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมีกำให้เราเท่าไหร่นะ สวยพันสาม ไม่รู้ว่าเขาจะให้กำเราไหมนะกำคือกำไรนั่นแหละทุกคน <laughs> โอ้โหอีกสองไม้สุดท้าย มีตัวไหลไหมสองไม้สุดท้าย ตอนนี้ทุนมาแล้วสบายใจไปนิดนึงแล้วนะทุกคนนะ มา ตัวหนักๆตัวแพงๆ จัดมาเลยพันแปดสวย มาสองพันเก้าก็ถือว่ากำไรเรามาแล้วนะมาดูไม้สุดท้ายของเรา ยังไงต่อ มีตัวไหลไหมเนาะ ฟ้าบ มาเลย โอ้โหมาดูเงินรางวัลรวมไม้นี้นะทุกคนนะก็ถือว่า เจ็ดพันแปด นะได้ทุนได้กำไรมากำไรเราฟาดมาที่ ห้าพันหกร้อย แล้วนะแต่แอดขอปรับเป็นสองร้อยนะทุกคนยังไม่พอใจนะเออตอนแรกมันล่อให้แอดหัวร้อนแอดก็ขอจัดหนักๆเลยแล้วกันสวยพันกว่าบาท ปรับสองร้อยแล้วนะ โอ้โห ปั่นสองรอบนะคะทุกคนนะ bet สองร้อยปั่นสองรอบโบนัสเข้านะทุกคนต่อไปนี้กำไรล้วนๆไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้เรามีกำไรอยู่ที่ หกพัน บาทนะ อีกแปดไม้นี่กำไรเราอย่างเดียวเลยนะแม่ เออเป็นไงปังจริงนะปังจริงนะโอ้โหแตกดอกเดียว หกพันเอ็ด เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแรกๆไม่แตกดีนะ เออเดี๋ยวต้องเจอคนอย่างฉันมาไม่ควิน เจ็ดพันสามร้อย นะทุกคนนะ ปังไม่ไหวแม่เลิศมาก มาจองเขาเลิศจริงๆจ้าสวย มีตัวไหลแล้วนะหนึ่ง ลงต่อแล้วหนึ่ง สวยมาดูห้าไม้สุดท้าย กำไรภาพหมื่นกว่าบาทแล้วนะโอ้โหมาดิใบสี่ตัวขอจัดเต็ม แปดพันเจ็ดร้อย สวยงามมาดูแม่คาวินอยู่ที่ เก้าพันเอ็ด นะทุกคนนะไหลไม่หยุดเลยแม่ ขอหนักๆสักสามไม้สุดท้ายขอหนักๆซะมาดิ มา ฟาบ ฟาบ ขอสวยๆหน่อย ฟาบเข้าให้ไวลงสามตัวแพงมาดิเก้าพัน มีตัวต่ออยู่นะ วายมาอีกสองนะครับน้องๆ มีตัวไหลไหมลุ้นตัวไหลทุกคน โอ้มาสองตัว ไม่เป็นไรนะ โอเคแล้วมา มาดู super mega win ฟาดที่หมื่นสามนะคะ ดอกเดียวจบ เออ มาดูไม้สุดท้ายกันดีกว่า สวย วายลงอีกสาม มาดีสองพัน ไม้สุดท้ายขอตัวไหลๆ โอเคสองพันสองมาดีนะ มาดีนะ มาดูเงินรางวัลรวมไม้นี้เราจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ มาดูเงินรางวัลรวมเราจ้า แต่กี่หมื่นเนาะมาเงินรางวัลรวมอยู่ที่สามหมื่นหกนะคะทุกคนนะ ทุนเรามาแค่สี่พันนะ ก็ถือว่าเรามีกำไรมาที่สี่หมื่นสองสี่หมื่นสองพันเออไม่ใช่สองร้อยสิสี่หมื่นสองพันบาทเลยนะคะ ก็ถือว่ามาดีอยู่เหมือนกันนะ Mahjong Ways สองจัดได้จัดนะสำหรับนี้แอดขอตัวลากันไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า